อาบอบนวดหากพบมีการค้าประเวณี
ก็คงไปตรวจนะ ในสถานที่จับได้ก็ต้องถูกลงโทษเพราะว่าถือว่าไม่ปฏิบัติตามมาตรการ
ติดตามได้ใน TNN ข่าวดึกคืนนี้ 22:30 น.
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย สนับสนุนโดยปตท.สานพลังใจ We Fight Together ดีไซน์ใหม่ใครๆก็ใช้เป็น Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ ค่ำคืนวันอังคารที่ 30 มิถุนายนนะคะ ต้องบอกว่าค่ำคืนนี้จะส่งท้ายกันในช่วงไตรมาสที่
ค่ะ
2 พรุ่งนี้เราจะก้าวเข้าสู่ไตรมาสที่ 3 หรือว่าครึ่งปีหลังกันแล้วนะคะแต่ว่าประเด็นทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในประเทศและก็ต่างประเทศ
ค่ะ
ยังมีเรื่องที่ต้องอัปเดตทุกๆวันค่ะ ค่ำคืนนี้นะคะมาพูดคุยกันค่ะกับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ะแน่นอนนะคะว่าพอผ่านไปแล้วนะคะ6เดือนแรกสิ่งที่นักลงทุนค่อนข้างกังวลนะคะในช่วงระยะเวลาเกือบ4เดือนที่ผ่านมาก็คือว่าภาวะกระทิงของตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยจะผ่านพ้นไปแล้วหรือไม่นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งล่าสุด
ค่ะ ค่ะ
IMF ออกมาเตือนเลยนะคะบอกว่าความแตกต่างระหว่างเศรษฐกิจที่เป็นจริงก็คือค่อนข้างย่ำแย่กับภาวะการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างคึกคักแล้วก็รุนแรงในตลาดเงินตลาดทุนนั้นมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากและเสี่ยงที่อาจจะมีการปรับฐานกว่า
ค่ะ
10% ด้วย
ขณะเดียวกันก็ยังคงต้องติดตามในเรื่องของสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 ที่เกิดขึ้นกันด้วยนะคะสหรัฐยังคงถือว่าเป็นประเทศผู้นำของผู้ติดเชื้อนะคะแล้วก็หลายประเทศหลายเมืองของเขาเนี่ยปิดล็อกกันอีกรอบนึงแล้วดังนั้นแน่นอนมีผลต่อภาพรวมของการลงทุนในตลาดหุ้นกันด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งทางด้านของเจอโรมพาเวลนะคะประธานธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาเราบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยโควิด -19 เนี่ยยังมีการคาดการณ์นะคะว่าน่าจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจซึ่งคาดการณ์ว่าความไม่แน่นอนนั้นยังมีอยู่ค่อนข้างสูงละค่ะแต่นอกเหนือจากประเด็นเหล่านี้แล้วนะคะต้องติดตามไปด้วยเพราะว่าความขัดแย้งระหว่างประเทศเนี่ยนะคะเริ่มคุกรุ่นขึ้นมาในหลายๆคู่ในหลายๆประเทศนะคะไปเริ่มต้นการเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะเพ่งเล็งไปที่จีนเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอันดับที่2ของโลกณปัจจุบันนั้นนะคะถือได้ว่าจีนก็มีคู่ขัดแย้งไม่ใช่เพียงแค่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะคะแต่ล่าสุดมีปัญหากับทางด้านของอินเดียละค่ะหลังจากที่มีเหตุปะทะกันที่บริเวณเทือกเขาหิมาลายันนะคะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เทือกเขาหิมาลัยนะคะซึ่งก็ส่งผลทำให้มีทหารเสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยกว่า 20 นายจากประเด็นดังกล่าวนั้นลุกลามไปเป็นประเด็นทางด้านเศรษฐกิจละค่ะหลังจากที่อินเดียออกมาระบุเลยนะคะว่ายกเลิกหรือว่า การใช้แอปพลิเคชันของจีนกว่า 59 แอปนั้นจะถูกกันไม่ให้มีการใช้ในประเทศอินเดียค่ะและล่าสุดก็ลามบานปลายไปถึงเรื่องของการพัฒนา 5G ที่หัวเว่ยนั้นอาจจะเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยนะคะในประเด็นดังกล่าวนี้นะคะทางด้านของอินเดียค่ะวันนี้มีการเปิดเผยออกมาจากกระทรวงอิเล็กทรอนิกส์และเทคโนโลยีสารสนเทศของอินเดียสั่งแบนแอปพลิเคชันจากจีนรวมทั้งสิ้น 59 แอปซึ่งรวมไปถึงแอปพลิเคชันที่เราใช้กันเป็นประจำนะคะอย่าง TikTok ไปตู้ WeChat เบยปอนะคะระบุบอกว่าแอปพลิเคชันเหล่านี้เป็นผลร้ายต่ออธิปไตยบูรณภาพความมั่นคงแห่งดินแดนของอินเดียรวมทั้งเป็นการป้องกันประเทศของอินเดียนะคะที่จะดูแลเรื่องของความมั่นคงความเป็นระเบียบของสาธารณชนในประเทศความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนี้ไม่เพียงนำไปสู่การสั่งแบนแอปพลิเคชันสัญชาติจีนเท่านั้นนะคะแต่ยังรวมไปถึงความพยายามในการลดความพึ่งพาผลิตภัณฑ์นำเข้าจากจีนด้วยซึ่งณปัจจุบันนี้ เจ้าหน้าที่ได้เริ่มยุติการอนุมัติด้านศุลกากรสำหรับสินค้าอุตสาหกรรมที่นำเข้าจากจีนทั้งหมดนะคะทั้งบริเวณท่าเรือและก็สนามบินของอินเดียแล้วล่าสุดนั้นเปิดเผยว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อแผนการเปิดตัว 5G ของอินเดียด้วยค่ะที่ก่อนหน้านี้เคยอนุญาตให้บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านอุปกรณ์โทรคมนาคมของจีนอย่างหัวเว่ยและผู้ที่เป็นการดูแลนะคะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอย่าง ZTE เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทดสอบระบบนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าสองบริษัทนี้อาจจะหลุดออกไปจากการร่วมพัฒนา 5G ในอินเดียหรือไม่นะคะเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นอย่างที่เล่าไปละค่ะจากเหตุปะทะที่เทือกเขาหิมาลัยจนเป็นเหตุให้ทหารอินเดียนั้นเสียชีวิตสูงถึง 20 นายค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้จีนอาจจะเจอหลายเรื่องกันสักนิดนึงนะคะจากหลาย ๆ ประเทศที่เข้ามาอาจจะแต่ละประเทศเนี่ยแตกต่างกันไป แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องเลยที่เรายังคงต้องติดตามก็คือในเรื่องข้อพิพาทระหว่างจีนกับฮ่องกงที่ต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านของจีนเขาบอกว่าจะมีการใช้กฎหมายข้อบังคับใหม่กับฮ่องกงก็มีความคิดเห็นจากนานาประเทศออกมากันด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านญี่ปุ่นก็บอกว่าขอมามีความคิดเห็นในเรื่องนี้กันสักนิดนึงเพราะว่าการที่มีกฎหมายแบบนี้ออกมาอาจจะทำลายหลัก1ประเทศ2ระบบกันได้ค่ะ วันนี้นะมีการเปิดเผยจากมุมมองทางด้านของญี่ปุ่นค่ะถึงกฎหมายของจีนฉบับใหม่ ที่จะเป็นข้อบังคับใช้ของฮ่องกงนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางด้านของคณะกรรมการถาวรสภาผู้แทนประชาชนแห่งชาติจีนเขาก็มีการประชุมมหาศาลาประชาคมนะที่กรุงปักกิ่งของจีนในวันนี้ แล้วก็ยังมีการลงมติเป็นเอกฉันท์ค่ะ 162 เสียง รับรองร่างกฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่ที่บังคับใช้กับฮ่องกงก็คือห้ามกระทำการต่างๆเพื่อแบ่งแยกดินแดนล้มล้างรัฐบาลการก่อการร้ายแล้วก็การสมคบต่างชาติเพื่อทำให้ความมั่นคงแห่งชาติจีนได้รับความเสียหายค่ะซึ่งหากใครฝ่าฝืนนะคะกฎหมายเขาก็จะมีการลงโทษสูงสุด จำคุกตลอดชีวิต ซึ่งก็จะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนี้ค่ะ หรือว่าเป็นวันครบรอบที่ 23 ปีที่ 23 นะคะ หลังจากอังกฤษส่งมอบเกาะฮ่องกงคืนให้กับรัฐบาลจีน ซึ่งเรื่องนี้นะคะมีความคิดเห็นหรือว่าเป็นมุมมองจากทางด้านของคุณโยชิฮิเดะซูกะหัวหน้าเลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นค่ะ เขาระบุนะคะบอกว่าการที่สภานิติบัญญัติของจีน ลงมติบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติในฮ่องกงถือเป็นเรื่องที่น่าเสียใจค่ะ เนื่องจากกฎหมายฉบับนี้จะทำลายความเชื่อมั่นของนานาประเทศที่มีต่อหลักการ 1 ประเทศ 2 ระบบที่จีนใช้ในการปกครองฮ่องกง ดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ฮ่องกงจะต้องรักษาระบบที่มีเสรีภาพแล้วก็เปิดกว้าง เพื่อที่ฮ่องกงจะเจริญรุ่งเรืองอยู่ในแนวทางแห่งประชาธิปไตยและมีเสถียรภาพค่ะ ขณะที่สหรัฐนะคะก็บอกว่าตอนนี้เริ่มมีกระบวนการพิจารณาถอดถอนสถานะพิเศษทางการค้าของฮ่องกงตอบโต้กรณีนี้ร่วมกับการที่จีนระงับการออกวีซ่าชาวอเมริกันที่ประพฤติชั่วร้ายกันด้วยค่ะ
ประเด็นเหล่านี้นะคะก็เรียกว่าหมัดต่อหมัดเลยนะคะเป็นสงครามที่เกิดขึ้นนะคะอาจจะไม่ได้ลุกลามบานปลายเป็นสงครามการค้าเพราะว่าพยายามที่จะอลุ้มอล่วยกันในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด
ค่ะ
-19 แต่ว่าก็ไม่มีใครยอมใครละค่ะเพื่อที่จะป้องกันนะคะแต่ละประเทศในการที่จะขึ้นเป็นผู้นำเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่ของโลกนะคะก็จะมีประเด็นขัดแย้งกันอยู่ต่อเนื่องแบบนี้ทำให้นักลงทุนนั้นค่อนข้างหวั่นวิตกนะคะอีกส่วนหนึ่งค่ะถ้าหากว่าเรามองกลับเข้ามาในประเทศบ้างต้องยอมรับเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยนะคะทางด้านของธนาคารโลกนั้นมีการประเมินสถานการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจไทยน่าจะติดลบในปีนี้เนี่ยสูงถึง
ค่ะ ค่ะ
-5% กว่านะคะดังนั้นค่ะภาพหนึ่งที่รัฐบาลจะต้องเร่งผลักดันนั่นก็คือเรื่องของนโยบายการเงินการคลังนโยบายการเงินเนี่ยก็เป็นฝากฝั่งของธนาคารแห่งประเทศไทยในการดูแลในส่วนของนโยบายการคลังก็เป็นฝั่งของรัฐบาลเป็นผู้ดูแลนะคะล่าสุดก็จะมีเรื่องของการกระตุ้นเม็ดเงินภายในประเทศกระตุ้นกำลังซื้อให้คนนั้นมีความมั่นอกมั่นใจในการออกมาจับจ่ายใช้สอยโดยผ่านโครงการที่จะไปช่วยกระตุ้นความสนใจในด้านการท่องเที่ยวโครงการที่ว่านี้นะคะจะเริ่มเปิดลงทะเบียนกันในวันที่
ค่ะ
15 กรกฎาคมนี้นะคะนั่นก็คือโครงการเราเที่ยวด้วยกันเที่ยวปันสุขนะคะรวมเอาไว้ 2 โครงการนี้นะคะก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องของรถโดยสารสาธารณะแต่ว่าทำระบบไม่ทันนะคะดังนั้นวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะก็เลยอนุมัติงบประมาณ 22,400 ล้านบาทให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยไปฟื้นฟูการท่องเที่ยวนะคะผ่านโครงการเราเที่ยวด้วยกันรวมกันกับโครงการเที่ยวปันสุขนะคะให้เงินช่วยเหลือค่าเดินทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่าตั๋วเครื่องบินค่ะที่ธนาคารกรุงไทยจะจัดทำแพลตฟอร์มให้ผู้ประกอบการโรงแรมร้านอาหารโฮมสเตย์สถานที่ท่องเที่ยวลงทะเบียนกันในวันที่ 1 กรกฎาคมก็คือพรุ่งนี้ส่วนประชาชนสามารถลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ 15 กรกฎาคมผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะเข้าไปกรอกข้อมูลส่วนบุคคลได้สิทธิ์แล้วก็ไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เราเที่ยวด้วยกัน .com สำหรับการช่วยเหลือค่าที่พักนะคะ รัฐบาลก็จะโอนเงินค่าที่พักให้กับผู้ประกอบการในอัตรา 40% แต่ไม่เกิน 3,000 บาทต่อห้องต่อคืนค่ะ แต่ละคนเนี่ยสามารถจองพักได้ไม่เกิน 5 คืนนะคะ สนับสนุนค่าอาหารและค่าเข้าชมสถานที่ในอัตรา 40% แต่ไม่เกิน 600 บาทต่อห้องต่อคืน ค่าตั๋วเครื่องบินสนับสนุนให้ 2,000 บาทต่อคน จำกัดจำนวน 2 ล้านใบ โดยผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องสำรองจ่ายไปก่อน และรัฐบาลจะจ่ายคืนให้ในอัตรา 40% ตั๋วไปกลับช่วยไม่เกิน 1,000 บาทต่อที่นั่งค่ะ ส่วนโครงการกำลังใจที่จะไปช่วยบรรดาผู้ที่เข้ามามีส่วนร่วมนะคะ ในการจำกัดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็จะให้สาธารณสุขจังหวัดรวบรวมรายชื่อผู้ที่ได้รับสิทธิ์ 1.2 ล้านคน ส่งให้ททท.ประสานไปยังบริษัทท่องเที่ยวให้ได้รับสิทธิ์เหล่านี้ล่ะค่ะ
ค่ะพอมีแผนการแบบนี้แล้วเตรียมวางแผนท่องเที่ยวกันได้เลยนะคะเพราะว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็บอกว่าวันที่
ค่ะ
27 กรกฎาคมเป็นวันหยุดเพิ่มเติมอีก1วันส่งผลให้สัปดาห์นั้นมีวันหยุด
ค่ะ
4 วันค่ะใครที่วางแผนจะไปท่องเที่ยวก็เริ่มวางแผนกันได้แล้วเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจกันอีกหนึ่งทางด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าขณะเดียวกันแม้แต่ในเรื่องของการท่องเที่ยวที่อาจจะต้องกระตุ้นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมเลยก็คือในเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ก่อนหน้านี้จะอาจจะได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะแต่ว่าหลังจากนี้ค่ะเขาก็บอกว่าจะทำให้ธุรกิจนี้เติบโตด้วยเช่นเดียวกันซึ่งล่าสุดนะคะก็เป็นการจับไม้จับมือระหว่างธนาคารกับผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ในการที่จะสนับสนุนด้านสินเชื่อให้คนทุกกลุ่มทุกอาชีพเข้ามาขอสินเชื่อได้ค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะบอกว่าวันนี้ได้มีการจับไม้จับมือร่วมกับแสนสิรินะคะในการให้การสนับสนุนสินเชื่อกับคนทุกกลุ่มให้เป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยได้ค่ะทางด้านของคุณอาทิตย์นันทวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานกรรมการบริหารธนาคารไทยพาณิชย์นะคะมีการออกมาเปิดเผยค่ะธนาคารไทยพาณิชย์ร่วมกับบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนผู้พัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของประเทศสนับสนุนผลิตภัณฑ์สินเชื่อบ้านทุกรูปแบบสำหรับลูกค้าทุกกลุ่มนะคะของแสนสิริที่ต้องการมีที่อยู่อาศัยนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าอย่างตรงจุดซึ่งการสนับสนุนสินเชื่อบ้านครั้งนี้ค่ะยังเป็นการสอดคล้องกับแนวคิดของธนาคารในการสนับสนุนให้คนไทยทุกกลุ่มเข้าถึงผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินอย่างเท่าเทียมทางด้านของคุณเศรษฐาทวีสินกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนก็เปิดเผยค่ะความร่วมมือระหว่างแสนสิริและไทยพาณิชย์ในครั้งนี้จะเป็นการตอกย้ำถึงความยึดมั่นของสององค์กรชั้นนำในการแสดงเจตนารมณ์และจุดยืนในการเปิดกว้างรับความหลากหลายทางสังคมและเดินหน้าในการเป็นองค์กรที่เปิดกว้างรับทุกกลุ่มลูกค้าทุกคู่ชีวิตกู้ร่วมซื้อบ้านแสนสิริได้ตามเกณฑ์สินเชื่อบ้านที่ธนาคารไทยพาณิชย์กำหนดในครั้งนี้ด้วยค่ะนอกจากนี้นะแสนสิริแล้วก็ไทยพาณิชย์ยังมีแคมเปญแสนสิริผ่อนให้ 24 เดือนอีกด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามกันค่ะสำหรับโอกาสการลงทุนในช่วงที่ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาปรับพักฐานนะคะ แถมยังมีประเด็นในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีด้วย จะมีโอกาสในการเลือกลงทุนอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาวางกลยุทธ์การลงทุนกันค่ะ
บัตรเครดิตแพลตินัมสวัสดีธนาคารกรุงเทพบัตรเดียวเที่ยวฟินบินสบาย
จะเที่ยวทีก็ต้องรอตั๋วโปรตลอด
รับสิทธิ์ซื้อตั๋วเครื่องบินเริ่มต้นเพียง 499 บาท
ค่าโรงแรมก็แพง
และยังมีส่วนลดที่พักมากกว่า 1,200,000 แห่งทั่วโลก
แบงค์ใช้จริงเปล่า
โหมีแค่บัตรนี้ใบเดียวอ่ะก็ทำให้เที่ยวแบบสบายมากแล้วแถมใช้เพลินๆน่ะได้สิทธิ์เที่ยวฟรีนะ โหไม่ต้องคิดเยอะแล้วบัตรเครดิตแพลตินัมสวัสดีธนาคารกรุงเทพบัตรเดียวเที่ยวฟินบินสบายไปแล้วเหรอ
การเงินธนาคารก้าวเข้าสู่ปีที่ 39 ด้วย Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกแบบ O2O ครบทุกมิติเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนและเทคโนโลยี www.moneyandbanking.co.th ที่นี่ที่เดียววารสารการเงินธนาคารนำเสนอข่าวสารการเงินครอบคลุมทั้งตลาดเงินตลาดทุนที่นักธุรกิจและนักลงทุนให้ความไว้วางใจ สมัครสมาชิกโทร 02 691 4126 ต่อ 1310 และ 1313 ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมานะการลงทุนในต่างประเทศหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีดูเหมือนว่าจะเป็นการตอบโจทย์
ค่ะ
New Normal สำหรับการลงทุนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้ง Apple ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 หรือว่าหุ้นของ Facebook ที่ได้รับอิทธิพลนะคะจากในเรื่องของ
ค่ะ
Hate Speech ตรงนี้ค่ะ จะมีความน่าสนใจหรือว่ายังสามารถเข้าไปลงทุนได้หรือเปล่านะคะค่ำคืนนี้ค่ะพูดคุยกันกับคุณรัศลันธนไพศาลกิจผู้อำนวยการหัวหน้าฝ่าย Global Investing จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเอิร์ธค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณทันคุณหญิงคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ค่ะเชื่อว่านักลงทุนนะคะส่วนใหญ่จับตาแล้วค่ะเพราะว่าดัชนีชี้วัดของตลาดหุ้นทั่วโลกอยู่ที่ดาวโจนส์นะคะล่าสุดเนี่ยบรรยากาศการลงทุนเนี่ยยังคงคึกคักคือปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อเนื่องบางวันก็ยุบย่อลงไปหลายๆคนกังวลเกี่ยวกับการปรับฐานและโดยเฉพาะอย่างยิ่งหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะคะที่เริ่มมีข่าวร้ายออกมาสัญญาณแบบนี้เนี่ยมันส่งผลต่อความน่าสนใจในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ ครับผมคิดว่าประเด็นเรื่องหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยนะครับก็คงกระทบราคาหุ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับจริงๆไม่ว่าอย่างจะเป็นตัวของ
ค่ะ
Facebook ใช่ไหมครับที่เมื่อกี้คุณแบงค์พูดถึงกล่าวถึงนะครับว่า
ค่ะ
เขาไปโดนประเด็นว่าโอ้มีหลายบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ PayPal นะครับ Pepsi นะครับ Coke หรือว่า Adobe นะครับนี่ผมยกตัวอย่างจริงหลายบริษัทมากนะครับก็คือเขามีการระงับโฆษณานะครับเพราะว่าต่อต้านเรื่องของ hate speech ที่เป็นประเด็นกับทางFacebook นะครับแต่ว่าจริงๆถ้าไปดูในไส้ก็จะเห็นว่า หลายบริษัทเหล่านี้เนี่ยเขาระงับชั่วคราวคือเขาระงับเนี่ย1
ค่ะ
เดือนเขายังไม่ได้บอกว่าโอ้โหจะระงับตลอดไปนะครับเขาเหมือนกับเป็นการกดดันก่อน1 เดือนนะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าเราก็ต้องมาประเมินแล้วแหละว่าจากนี้อย่างหุ้นของ
ค่ะ
Facebook เองเนี่ยเราต้องมองว่าบริษัทเหล่านี้เขาจะระงับโฆษณาต่อไปยาวขนาดนั้นไหมซึ่งในมุมมองของทางทีม BOS Global Investing เองนะครับเราก็มองว่าโอกาสที่จะยืดเยื้อไปขนาดนั้นนะค่อนข้างยากเพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องกลับมาดูที่ประเด็นว่าสุดท้ายเนี่ยคนเราเนี่ยเสพติดโซเชียลมีเดียแค่ไหนเราใช้ Facebook บ่อยแค่ไหนตราบใดที่คนยังใช้เยอะมีผู้ใช้ถึง 2,000 กว่าล้านคนทั่วโลกเนี่ยครับ Facebook ผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยยักษ์ใหญ่เหล่านี้ยังไงเขาก็หนีไม่พ้นที่เขาจะต้องกลับมาโฆษณานะครับจริงๆถ้าไปดูหุ้น Facebook เนี่ยในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวลงมาเกือบ 10% นะครับผมก็มองว่าจริงๆแล้วตรงนี้ถ้าเกิดเรามองว่าเราเชื่อว่าในระยะยาวแล้วยังไงคนก็ต้องใช้
ค่ะ
Facebook แล้วสุดท้ายบริษัทนี้กลับมาโฆษณาเนี่ยก็นี่ก็อาจจะเป็นโอกาสในการเข้าไปสะสมหุ้น Facebook ก็เป็นได้นะครับจริงๆที่ผ่านมาเนี่ย Facebook เขาก็โดนประเด็นไม่ว่าจะเป็นเรื่อง privacy เรื่องอะไรตีขวากหนามมาตลอดนะครับแต่หุ้นก็อยู่ในภาพของการไซด์เวย์แล้วก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นลงแล้วก็ขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ได้เรื่อยๆนะครับก็เป็นอะไรที่ผมว่าก็น่าสนใจแล้วก็อย่างยกตัวอย่าง
อืม ค่ะ
valuation เองเนี่ยถ้าไปดู valuation ของ Facebook เนี่ยผมว่าอยู่ที่ประมาณสัก 24-25 เท่าซึ่งเมื่อเทียบกับความที่เขาเป็น super stock ระดับโลกอย่างเงี้ยผมคิดว่าก็ยังไม่ได้ถึงกับแพงมากอะไรนะครับหรือว่าอย่าง Apple เองเนี่ยที่เมื่อกี้ทางแฟนผู้หญิงกล่าวถึงว่าเขามีการปิดสาขานะครับจริงๆก็ผมก็มองว่า มันเป็นเรื่องประเด็นระยะสั้นนะครับที่ กระทบกับโอเคอาจจะกระทบกับตัวของกำไรนะครับแต่ว่าก็ต้องไปดูว่า Product ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอ้คือคนใช้ทั่วโลกแล้วอย่าง Apple เองก็มีจุดแข็งก็คือเขามีซอฟต์แวร์หรือว่า iOS เนี่ยที่บริษัทมือถืออื่นๆเนี่ยที่ไม่มีเหมือนเขานะครับเพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้ก็เป็น competitive advantage ที่ผมคิดว่าเหนือคู่แข่งอย่างชัดเจนนะครับหรือยกตัวอย่างอย่าง Amazon เองนะครับตอนนี้บริษัทเทคอย่าง Amazon เองก็ตอนนี้ก็มีข่าวนะครับที่ผมว่าน่าสนใจมากคือเขามีประกาศซื้อบริษัทที่ชื่อว่า Zoox นะครับ ZOOX นะครับเป็นบริษัทเทคโนโลยีรถยนต์ไร้คนขับ ซื้อไปของผม 1.2 พันล้านเหรียญนะผมว่าน่าสนใจมากว่า ทางเจฟเบซอสเนี่ย CEO ของ Amazon เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้บอกนะว่าเขาจะซื้อไปทำอะไรแต่ผมก็ประเมินว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะนำตรงนี้มาต่อยอดธุรกิจที่เป็น e-commerce
อืม
ที่มีอยู่ในการใช้กับส่งของลูกค้าให้สะดวกยิ่งขึ้นให้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเป็นการลดต้นทุนก็เป็นได้ซึ่งเราก็จะเห็นว่านี่ครับบริษัทเทคเหล่านี้ผมคิดว่าก็มีพัฒนาการที่ดีนะครับแล้วก็แนวโน้มการเติบโตของกำไรเองเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะเติบโตได้เพียงแต่ว่าโอเคแหละในระยะสั้นผมคิดว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเองเนี่ยหุ้นก็ไม่ได้ไปไหนนะครับหุ้น
ค่ะ
ค่ะ
สหรัฐก็อยู่ค่อนข้างนิ่งผมคิดว่าก็เป็นปกติที่หลังจากที่หุ้นขึ้นมาในช่วงเดือนก่อนเนี่ย หุ้นก็ได้มีการพักตัวบ้างนะครับแต่ว่าเกิดตัวไหนที่ตลาดโทษครับตัวไหนที่ราคาหุ้นปรับตัวลงมาเนี่ยแล้วเรามองว่าพื้นฐานในระยะยาวยังดีอยู่ก็อาจจะเป็นจังหวะในการเข้าไปสะสมนะครับ
อืม ค่ะหุ้นในกลุ่มของเทคโนโลยีแน่นอนว่าระยะยาวมีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนให้นักลงทุนแต่ว่าถ้าเรามาดูในภาพรวมของตลาดหุ้นสหรัฐกันสักนิดนึงค่ะเข้าเดือนกรกฎาคมแล้วเดือนใหม่เรามองโอกาสภาพรวมของตลาดเป็นยังไงกันบ้างคะจังหวะปรับพักฐานจะมีมากน้อยยังไงกันบ้างไหมคะ
จริงๆทางทีมเราก็ยังประเมินเหมือนเดิมนะครับอย่างในเดือนที่ผ่านมาเราก็ประเมินว่าตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ย upside ค่อนข้างจำกัดซึ่งถ้าไปดูผลตอบแทนในเดือนมิถุนาเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยครับก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นสหรัฐก็แทบจะไม่ได้สร้างผลตอบแทนเป็นบวกเท่าไหร่แล้วก็คือพูดง่ายๆเหมือนแฟลตนะครับก็ไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นซึ่งจริงๆในภาพจากนี้ไปผมก็คิดว่าก็มีโอกาสที่จะเป็นลักษณะนั้นอยู่นะครับเพราะว่าหุ้นเองก็ยังขึ้นมาค่อนข้างเยอะในเดือนหลังจากที่ฟื้นมาจากโลนะครับในช่วงที่ผ่านมาในขณะที่ปัจจัยความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกลับมาระบาดใหม่นะครับของตัวไวรัสโคโรนานะครับที่ตอนนี้เองเนี่ยก็จริงๆเราไปดูยอดตัวเลขเมื่อวันคือวันศุกร์ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยทำจุดสูงสุดเลยนะครับในรอบต่อวันนะฮะสูงสุดถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ย7วันเนี่ยก็คือเป็นสัญญาณที่คือในบ้านเราเองเนี่ยค่อนข้างที่จะปลอดภัยแล้วแต่ว่าอย่างในสหรัฐเองเนี่ยก็ยังน่ากังวลอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจริงผมก็คิดว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการเปิดเศรษฐกิจเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบตรงนี้คือพูดง่ายๆคือราคาเองก็อาจจะยังไม่ได้ไปไหนไกลในช่วงนี้นะครับยกตัวอย่างหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการเปิดเศรษฐกิจก็อย่างเช่นหุ้น
ค่ะ
ค่ะ
Starbucks เนี่ยเป็นหุ้นชั้นดีเลยนะครับเป็นหุ้นที่เป็นหุ้น value แบบผมคิดว่าทุกคนรู้จักใช้สินค้าของเขาดีเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาก็มีร้านค้าอยู่หลายแห่งนะครับที่อยู่ทั่วโลกเลยเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเกิดมันมีการปิดเศรษฐกิจเนี่ย หุ้น Starbucks บางบริษัทเขาเองก็น่าจะได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องนะครับแต่เพียงแต่ว่าโอเคเราก็มองว่าถ้าสมมติราคามันปรับลงมาเนี่ยแล้วยิ่งช่วงนี้ครับคุณพันธ์อาจจะได้ยินข่าวบริษัทที่ชื่อว่า Luckin Coffee ใช่ไหมครับที่ก่อนหน้านี้ก็เคยบอกว่าโอ้เป็นคู่แข่งกับ
ค่ะ
Starbucks ตอนนี้เขาก็โดนเรื่องประเด็นเรื่อง scandal ไปแล้วนี่ก็ตอนนี้ก็อาจจะถูกเอาหุ้นออกจากตลาดหลักทรัพย์ ตลาดหุ้นสหรัฐด้วยซ้ำนะครับก็คู่แข่งก็หายไปละหนึ่งเพราะนั้นจริงผมมองว่าในระยะยาวเองเนี่ย Starbucks ก็เป็นบริษัทหุ้น value บริษัทหนึ่งที่น่าสนใจเพียงแต่ว่าในระยะสั้นนี้เราอาจจะมาหาจังหวะกันว่าช่วงที่โอเคอาจจะมีข่าวเรื่องของไวรัสขึ้นโผล่ขึ้นมาใหม่นะครับจะทำให้ราคาหุ้นปรับลงมาเนี่ยก็อาจจะเป็นจังหวะเข้าไปสะสมจะขออนุญาตให้ภาพของเทคนิคนิดนึงว่าอย่างทางนักวิเคราะห์เทคนิคของหลักทรัพย์บัวหลวงเราเองเนี่ยเราก็ให้เป้าโซนซื้อนะครับของหุ้น Starbucks เนี่ยอยู่ที่ 71 ถึง 73 เหรียญนะครับแล้วก็มองว่าต้านแรกเนี่ยถ้าเกิดทะลุ 80 เหรียญขึ้นไปได้เนี่ยก็จะไปถึง 85 เลยนะครับในขณะที่จุด stop loss เราให้ไว้ที่หลุด 70 เหรียญจริงๆตรงนี้เองเนี่ยก็อยากจะขออนุญาตเรียนท่านผู้ฟังทุกท่านว่าจริงๆเรา ทางหลักทรัพย์บัวหลวงเราก็มีบริการที่เป็นตัวบริการใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวเลยนะครับก็คือที่ชื่อว่า Global Signal คือเป็นสัญญาณเรามีสัญญาณใช้หุ่นยนต์เนี่ยมาจับสัญญาณทางเทคนิคหุ้นต่างประเทศนะครับให้กับทางลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงทุกท่านเข้าไปดูก็จะมีสัญญาณเป็นกระทิงเป็นโอ้โหเป็นหมีสามารถใช้ตรงนี้ในการหาจุดเข้าจุดออกหุ้นต่างประเทศได้เลยก็ค่อนข้างที่จะสะดวกเลยนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับขอบพระคุณมากนะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เป็นไปตามวัฏจักรเศรษฐกิจปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นตอนนี้อาจจะถูกลดทอนความน่าสนใจแต่ว่าในระยะยาวกลุ่มของเทคโนโลยีนั้นมีโอกาสเติบโตอย่างแน่นอน
ค่ะ อืม ค่ะ นะคะหลายๆคนก็จับตามองแล้วค่ะเพราะว่าหลายๆบริษัทนะคะในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะอย่างวันนี้เนี่ยหยิบยกตัว Starbucks หรือแม้กระทั่งใครติดตาม Tesla อันนี้ทิ้งท้ายไว้ในเบรกนี้นะคะ
อืม ค่ะ
Tesla เนี่ยในช่วงระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมาราคาหุ้นเขาขึ้นจาก17 ดอลลาร์วันนี้เนี่ยอยู่ที่
อืม ค่ะ
1,000 ดอลลาร์นะคะต่อหุ้นนะคะซึ่งราคาเนี่ยขยับเพิ่มขึ้นกว่า
อืม ค่ะ
125% คือถ้าลงทุนถูกหุ้นถูกตัวท่านมีโอกาสที่จะสร้างผลกำไรได้แล้วค่ะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นเศรษฐกิจที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร วารสารการเงินธนาคารนำเสนอข่าวสารการเงินครอบคลุมทั้งตลาดเงินตลาดทุนที่นักธุรกิจและนักลงทุนให้ความไว้วางใจสมัครสมาชิกโทร 02 691 4126 ต่อ 1310 และ 1313 การเงินธนาคารก้าวเข้าสู่ปีที่ 39 ด้วย Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกแบบ O2O ครบทุกมิติเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนและเทคโนโลยี www.moneyandbanking.co.th ที่นี่ที่เดียว
ถ้าป่วยหนักต้องอยู่นาน ต่อให้มีประกันเบี้ยประกันก็ต้องจ่ายอะ
หยุดจ่ายเบี้ยเลยครับ ถ้าเคลมใหญ่ แต่ยังคุ้มครองจนครบสัญญานะ
เคลมคุ้มกลุ่มโรคร้าย ประกันคิดเผื่อเพื่อคนคิดเยอะ ติดต่อธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขา
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต
ดูหุ้นไทยกันสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายสำหรับการซื้อกองทุน
ค่ะ
SSFX กันด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตลาดหุ้นไทยบ้านเราวันนี้ ปิดบวกขึ้นมาได้ถึงแม้ว่าจะบวกลดลงจากตอนเช้านะคะ
ค่ะ
ที่มีการปิดตลาดกันไปค่ะ วันนี้นะคะตลาดหุ้นไทยปิดกันไปนะคะ 9.27 จุดยืนอยู่ที่ระดับ 1,339.03 จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขาย 58,589.45 ล้านบาท นักวิเคราะห์มีการเปิดเผยนะคะ หุ้นไทยวันนี้ปรับตัวดีขึ้นกว่าภูมิภาคค่ะ มีปัจจัยหนุนจากมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวของภาครัฐนะคะ ที่มีการประกาศออกมา รวมไปถึงตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐ แล้วก็ PMI ของจีนที่คาดการณ์ว่าจะออกที่ดีกว่าที่คาดการไว้ค่ะ ส่วนพรุ่งนี้นะคะก็มองว่าตลาดน่าจะแกว่งตัวในกรอบแคบ ติดตามตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร และก็การจ้างงานของภาคเอกชนสหรัฐในสัปดาห์นี้ด้วย มองแนวรับนะคะ 1,330 จุด ส่วนแนวต้าน 1,355 จุดค่ะ วันนี้ 5 อันดับหลักทรัพย์นะคะ มีการปรับบวกขึ้นมา KCE เนี่ยบวกขึ้นมาได้ประมาณ 6.05% เลยค่ะ
ค่ะไปดูกันที่ตลาดหุ้นนะคะในโซนเอเชียกันบ้างค่ะบรรยากาศการซื้อขายในวันนี้นะคะก็ถือว่าพุ่งทะยานละค่ะรับข่าวเกี่ยวกับการเทสนะคะ โบอิ้งซึ่งส่งผลทำให้บรรยากาศการซื้อขายนั้นค่อนข้างคึกคักนะคะแล้วก็มีความคาดหวังเกี่ยวกับทิศทางของเศรษฐกิจเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นพอตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวขึ้นอย่างคึกคักสดใสนะคะก็ส่งผลทำให้ตลาดเอเชียในวันนี้ตลอดทั้งวันสามารถที่จะเคลื่อนไหวในแดนบวกได้ถึงแม้ว่าทางด้านของญี่ปุ่นเนี่ยนะคะจะมีการเปิดเผยผลผลิตภาคอุตสาหกรรมที่ออกมาติดลบในระดับ 8% กว่านะคะมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ก็ตามหรือแม้ว่านะคะทางด้านของจีนเองนะคะมีการเปิดเผยออกมาค่ะสำหรับตัวเลข PMI ภาคการผลิตนะคะอยู่ที่ระดับ 50.6 ซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับที่ดีกว่าที่คาดการเอาไว้นะคะอยู่ในระดับ 50.9 นะคะ ซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่เห็นถึงทิศทางการฟื้นตัวแหละแต่ว่ามันขยับเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนหน้าไม่ค่อยมากเท่าไหร่นักนะคะ ส่วนทางด้านของอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทค่ะ เราไปประเมินกันนะคะ ช่วงนี้เงินบาทนั้นยังคงมีทิศทางการติดตามนะคะ กับตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆด้วย โดยล่าสุดเนี่ยนะคะ เราจะเห็นได้ว่าบรรยากาศการซื้อขายของเงินบาทบ้านเรานั้นมีทิศทางของการแข็งค่าค่ะ ขยับไปตามฟันโฟนะคะ หลังจากที่ภาวะการส่งออกและนำเข้าหดตัว ซึ่งปกติแล้วช่วงสิ้นเดือนเนี่ยจะคึกคักมากนะวิเคราะห์คาดการเอาไว้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้ตอบรับกับประเด็นดังกล่าวสักเท่าไหร่นัก เงินบาทวันนี้นะคะ ปิดตลาดช่วงเย็นค่ะอยู่ที่ 30 บาท 87 สตางค์วันพรุ่งนี้นะคะ คาดว่าน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ 30 บาท 80 ถึง 95 สตางค์ค่ะ
ฝั่งสหรัฐต้องติดตามกันด้วยนะคะจับตาคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า FOMC จะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมในวันพุธนี้ด้วยนะคะแน่นอนว่าน่าจะมีในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่จะมีการเปิดเผยกันด้วยนะคะขณะเดียวกันยอดตัวเลขผู้ติดเชื้อของสหรัฐก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะตอนนี้ผู้ติดเชื้อของเขา 2,682,000 กว่ารายค่ะแล้วก็ผู้เสียชีวิตประมาณ 128,000 รายซึ่งต้องบอกว่านิวยอร์กยังคงเป็นแชมป์นะคะในการที่มีผู้ติดเชื้อสูงที่สุดในประเทศ 417,000 รายค่ะ
ค่ะส่วนทางด้านของฝากฝั่งยุโรปเองนะคะบรรยากาศการซื้อขายนั้นก็จับตาแล้วค่ะเกี่ยวกับทิศทางเศรษฐกิจนะคะหลังจากที่นายบอริสจอห์นสันนะคะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะคะออกมาระบุบอกว่าเตรียมที่จะใช้เม็ดเงินในการฟื้นฟูเศรษฐกิจกว่า 5,000 ล้านยูโรนะคะซึ่งก็จะไปช่วยนะคะ ให้ทิศทางของการเติบโตของเศรษฐกิจนั้นดีมากยิ่งขึ้นนะคะโดยมีการประเมินสถานการณ์นะคะบอกว่าเม็ดเงินที่มีจำนวนกว่า 5,000 ล้านขออภัยนะคะ 5,000 ล้านปอนด์เนี่ยนะคะที่จะเข้าไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเนื่องจากว่ามีความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจในอังกฤษเองที่ล่าสุดมีการเปิดเผยตัวเลข GDP ในไตรมาสที่ 1 ติดลบ 2.2% นะคะถือว่าเป็นอัตราการติดลบที่ทรุดตัวหนักที่สุดเป็นประวัติการณ์ในรอบ 40 ปีที่ผ่านมาค่ะ
ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจกันสักนิดนึงนะคะวันนี้ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะออกมาเปิดเผยทิศทางภาวะเศรษฐกิจไทยช่วงไตรมาสที่ 2 อาจจะติดลบมากกว่า
ค่ะ
10% แต่ว่าจะไม่ถึงลบ 20% นะคะขณะเดียวกันทั้งปียังคงคาดการณ์ว่าติดลบ 8.1% ตามที่กนง.ได้คาดการณ์ไว้ค่ะมองไตรมาสที่2เนี่ยเศรษฐกิจมีการปรับตัวย่ำแย่ที่สุดแล้วและหลังจากนั้นจะเริ่มดีขึ้นนะคะค่อยๆปรับตัวขึ้นในช่วงไตรมาสที่3ค่ะค่ำคืนนี้หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ 4 ทุ่มกลับมาเจอกันใหม่ค่ะเราสองคนพร้อมทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ประสบการณ์ความบันเทิงรูปแบบใหม่กับกล่อง True ID TV Hybrid อีกขั้นของความบันเทิงเต็มรูปแบบ เพื่อขั้นสุดของทุกความต้องการ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ Inno Hybrid ที่มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android TV พบความบันเทิงแบบ On Demand